สวัสดีเช้าวันที่สาม เช้านี้อยู่หมู่บ้านรักไทยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวว่าจะย้ายไปนอนที่ปาย นี่ เมื่อเช้าเมื่อคืนอากาศหนาวมาก เราจะเห็นไหมเนี่ย เย้ควันออกปากหนาวจริง
ถ่ายนานมาก เอ่อขณะนี้อยู่แม่ฮ่องสอนมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลอยเป็นเจ้าดังของคนพื้นที่กินกัน กลิ่นหอมมากแต่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูนะดูนะนี่คือธรรมดานะ นี่คือธรรมดานะ กะละมังนะฮะเป็นกะละมังนะฮะ พิเศษนี่ห้ามสั่งนะฮะ <laughs> ธรรมดานะ โอ้โห จากการที่ได้ลองกินแล้วถ้าใครมาแม่ฮ่องสอนมาร้านเจ๊ลอยไม่ผิดหวังแน่อร่อยคักๆอร่อยโคตร นะแล้วก็มีเมนูพิเศษก็คือเอาเนื้อกับลูกชิ้นมายำยำเป็นแห้ง นะคนกรุงเทพเรียกเห่าดง สุดยอด
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าลอยอยู่ตรงข้ามธนโชติค่ะ มาแม่ฮ่องสอนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลอยไม่ถึงแม่ฮ่องสอนนะคะ
เย
ก็กินเสร็จแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวป้าลอย
้
ถูกแบบไม่น่าเชื่อ ธรรมดาชามเบลเลอร์เลยสี่สิบบาทแคบหมูถุงเบลเลอร์เลยสิบบาทแล้วก็ยำเนื้อลูกชิ้นเนี่ย ถ้ากรุงเทพเนี่ย ชามนี้ต้องมีสองร้อย แต่เขาคิด ห้าสิบบาท ราคาแบบตกใจเลย โอ้โห อิ่มไม่รู้จะอิ่มไงกินเสร็จสับเรียบร้อยร้อยสี่สิบบาทครับ สุดยอดมาต้องกินนะก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลอย ถามคนที่นี่รู้จักทุกคน คุณก็สวยดี
ป๊าป๊าไง
ใส่คลุมลองใส่ดิ
ทำไม
สวยดี
หญิงมีเสื้อคลุมเยอะมาก
เล่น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 
อะไร
ใส่อยู่ป่ะ
ซื้อไปก็ไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่เลยตัว
ปั๊บ นี่ เฮ้ย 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 เอาไว้ออกงานราตรีสโมสรสันติบาต
ป้าแหละใส่ อันนี้คือยาดมประจำตำแหน่งคนนั่งนะคะ ใครที่เป็นคนนั่งก็จะต้องถือดมตลอดทางนะคะ ส่วนคนขับก็รอตัวไป แล้วก็จะสลับกันขับไปเรื่อยๆ ใครจะอ้วกก็มานั่ง
ใครก็อ้วกก็ต้องมาขับ
เออใช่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 
ใครอยากจะอ้วกก็มานั่ง
ใครอยากจะอ้วกก็ต้องไปขับแทนนะคะ แล้วคนที่มานั่งก็ต้อง ถือยาดมอันนี้ดมตลอดทางต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่โป่งน้ำร้อนไทรงามนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ยี่สิบลดห้าสิบบาท
ลดลดสามสิบ
อ่า อ๋อ <laughs> งงไปแล้ว ลดสามสิบบาทเด้อ ผู้สูงอายุฟรีเช่นเคยค่ะ
เด็กฟรีที่เราเลือกฟรี ธรรมดา มันก็จุดจุดเล็กๆนะที่ผุดขึ้นมา
ตรงนู้นใช่ไหมที่ร้อน
ถ้ามันมันจุดเล็กๆมันผุดขึ้นมาแล้วมันไหลมาเลยมันก็จะร้อนมันมันทำมันฝายไปมันก็จะร้อนน้อยลง
กำลังเอาเท้าแช่น้ำอุ่นอยู่นะคะ น้ำก็อุ่นดีค่ะ แต่พอเวลาขึ้นมาก็จะหนาวนิดนึง มันก็ใสอยู่ อุ่นดี
ห้องน้ำอะไรก็สกปรกน้ำก็ไม่ไหลไม่มีน้ำ
เออนะห้องน้ำสกปรกมาก
มันพัฒนา
ถ้าป้าเป็น อธิบดีกรมอุทยานว่าจะจัดการยังไงกับสถานที่แห่งนี้
ก็จะรีเวทใหม่ทั้งหมด แม่งไม่ได้เรื่อง
สกปรกนะ
คือบรรยากาศสถานที่มันสวย แต่แม่งพัฒนาไม่ได้เรื่องเลย เปิดมาตั้งกี่สิบปีแล้วได้แค่นี้เองเหรอ
ถึงปายแล้วจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องพักชื่อว่าพลอยไพลินนะคะ
ทำไมไม่ทำงานวะ
คืนละห้าร้อยบาท
ทำไมไม่ทำงาน
ปีนี้เราได้นอนพักห้องเดิมอ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ ฟลุกเวอร์ ถ้าเกิดใครมาจองก็ ถ้าอยากได้แบบเตียงแบบเป็นคู่อย่างนี้เราแนะนำห้องสิบนะ คือแบบวิวดีมาก พระธาตุแม่เย็นอยู่ตรงนี้เลย ทีนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำค่ะ นี่ ห้องน้ำฮาหรูฮาหลา ดูดีสะอาดสะอ้าน มีเครื่องทำน้ำอุ่น ใครจะมานอนที่ปายแนะนำที่นี่เลย อยู่ติดถนนก็จริง แต่ว่าตอนคืนก็ไม่ได้เสียงดังเลยนะ
ไอ้มีสิ่งจิ๊ดๆตรงนี้
เออเดี๋ยวเขาก็หาย
รบกวน ระวังทำอีก
อืม
เออสวย ซูมไปที่พระองค์ใหญ่
มาแล้วตอนนี้เรามาถนนคนเดินที่ปายแล้วนะคะ ของกินเพียบเลย
คนเต็มตลอด
<laughs> นี่ค่ะ อะโวคาโด น้ำผึ้ง
สุกไม่สุกก็ดูยังไง
ดำ นิ่ม
อ๋อนุ่มหน่อยนึง
นี่ค่ะ อ่ะป๊าป๊าลองกินซิ อ่ะกิน
ก็อร่อยดี
<laughs> หมดแล้ว เราไปกินอะไรดี กินเมี่ยงคำไหมป๊าป๊า
อืมสิบบาท ป้าขอสิบบาท ป้าป้าขอสิบบาท
แข็งสุดเลย
เอาเมี่ยงคำไม้หนึ่งค่ะ ถ้าเดี๋ยวทานเลยค่ะ ถือทานเลย
อันไหนก็ดี ลองกับคุณเลยเล่
เออ
ฮะ
อืม
เออ
กระเป๋าสวย
เป่าลูกเลยเล่
อร่อย อืม
รสอะไรบ้างอ่ะ รสเดียว
มีไก่เทริยากิ มีหมูก็มีไก่ธรรมดา
หมูอร่อยสุดอยู่แล้ว
เอาหมูใช่ไหม
อืม
เอาหก เอา
อะไร
อันนี้ผัก
มันมีสองอย่างเลย
อันนี้มีหมูไหมคะ ผักล้วนใช่ไหม
อันนี้อย่างละสองชิ้นนะ
เอาอันนี้อย่างละสามค่ะ เบาๆจิ้มเบาๆบาท ห้าสิบบาท
ก็ไปมาหมดแล้วอะ
ใช่ อ่าเหลือภูโคน แต่มันไม่มีอะไรอะไปเถอะ
ถ้ำถ้ำปลาน่ะมีน้ำตกด้วยรู้ป่ะ
เอาเหรอ
เออแต่มันเดินไกล
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
เพนสวยเลย
ป๊าป๊าร้านนี้จ่ายคนละครึ่งได้แหละ
คืออะไร
วันนี้ป๊าใช้ไปครบแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่
โอ้ ยิงได้อีกนิดเดียวเอง
กินอะไร
ข้าวเส้นโก้
ที่จะทำเซเว่นใหม่หน้าวัดกลางนะครับ
เอาไข่ปาบอันหนึ่งเมี่ยงคำสองอัน
เราจะมีที่เปิดตรงนั้นนะครับโดยการทำคล้ายพาแรงแต่เป็นพาแรงที่ให้กรรมการได้ได้ชิมแล้วก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวที่มาในการขออนุญาต
ข้าวเส้นข้าวเส้นโก้ เป็นยำขนมจีนของไทยใหญ่
ปิดเปิดถนนคนเดินปายเบื้องต้นนะครับ เรา คาดการณ์ว่าจะได้รับการปิดถนนในวันศุกร์กับวันเสาร์สองวันนะครับ
อ่า อืม อร่อยอร่อย
และในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสก็จะเป็นการขายที่มีการเปิดถนน
อืม อืม
นะครับก็ขอแจ้งให้ท่านรับทราบเบื้องต้นเป็นร่างคำสั่งหรือประกาศออกมาก่อนนะครับแต่เราจะมีการปิดถนนโดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในวันศุกร์กับวันเสาร์
อร่อย และ
นะครับก็ขออนุญาตแจ้งท่านก่อนตอนเก้านาฬิกาตรงเป็นการปิดลง
สตรอเบอรี่ ถ้วยละยี่สิบบาทอันสุดท้ายแล้ว
และวันที่ยี่สิบแปดในเวลาเก้านาฬิกาตรงเราเจอกันที่แยกคลองสิบเพื่อทำการล้างถนน ในพื้นที่เขตถนนบริเวณบ้าน
นี่
เอ่อโรตีเจ้าอร่อยเจ้าปลายเจ้าแรก ในปลาย อร่อยที่สุดในโลกมันบอก ไม่เกี่ยวกู
อร่อยที่สุดในปาย งาบรอ
โอเค
จ่ายคนละครึ่งได้ด้วย
แต่พอเพิ่งเลิก ปลายไม่เหงา
กินน้ำส้มดีกว่าจ่ายคนละครึ่งได้ด้วย น้ำส้มแก้วนี้ยี่สิบบาทนะคะเพราะสแกนจ่ายคนละครึ่ง
ไม่ใช่สี่สิบอ๋อ
ยี่สิบมันสแกนจ่ายไง
วันนี้คนเพียบ
อุ้ยอยากกินชาอินเดีย
อืม
ชาอิน อันนี้คือชาอินเดียนะคะเออ
ตลกดีเมื่อกี้ดิ เล่นเล่นเสร็จ
จะลองกินชาอินเดียดู
สีคอนชโลมันลืมด้วยตอนแรก
ป้าลองกินชาอินเดียหน่อย
มาเหนือ เอาชาเอากาแฟให้กินทุกวันเลยไม่ดับไม่ได้นอนเลยเว้ยรู้ว่าแพง กินเข้าไป อร่อย
แปลกดีเนาะ อร่อยนะ
พอแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับ
หอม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 
โอ้ร้านขายขายสดเลย
อืม
เออคึกคักดิ
อืมอากาศดีนะ
มันคึกคักขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยถึงจะอยู่ได้ ถ้าแบบที่เรามาเดินกันตอนแรก <laughs> อยู่ไม่ได้
อืม
จริง
รอบสอง
ทำ รอบสองทำทำแล้วขายดีชิบหายเลย
ค่ะ ไม่ใช่กินรอบสองแล้วโอเค
ไหน <laughs> ไหนครับ
ต้อง
คนละร้านคนละร้าน
เออ
อ่ะน้ำผึ้งฮะ
น้ำผึ้งค่ะ
เอาเยอะไหมพี่
ได้ค่ะ
ทำคนละครึ่งแล้วคนซื้อกันตึมตึมตึมเลย
เยอะๆนะ
พอแล้ว นี่ค่ะ ฟ้าใส่กับ ไปค่ะ ที่พักของเรา อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณกิโลหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แล้วก็ ใหม่มากเขาดูแลดีมาก แนะนำเลยที่นี่
นี่หรอก
ปีที่แล้วมาอยู่ปีนี้ก็ติดใจแต่ต้องโทรจองนะให้เขียนว่าพลอยไพลิน ห้องเขามีไม่เยอะนะคะ
แต่ถึงนี่เลยนะตรงนี้เลยนะ ข้างหลังอีกประมาณห้าห้อง
ด้านหน้าชั้นล่างก็มีห้องด้านหลังก็มีห้องอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าข้างบนมีหก
สวยงามสวยงามมีระเบียงให้นั่ง
ซึ่งยี่สิบห้อง
อืม วิวก็ดี ราคาก็ดี สะอาด สวย
ฮัลโหลทุกคน เรากลับถึงห้องแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังดูรีวิวอยู่ว่าเราจะไปที่ไหนดี เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่เชียงใหม่ กลับไปที่เชียงใหม่ ไปหาพวกแบบบรรยากาศแบบป่าๆเขาๆนอนอีกนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไปที่แม่กำปอง แต่เห็นว่าคนเยอะเลยลองดูว่าจะไปที่อื่นดู แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหน เมื่อกี้ไปกินของกินที่ถนนคนเดินปาย คนคึกคักมากเลย ฝรั่งนี่แทบไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงโควิดด้วย และมีโครงการคนละครึ่งเลยทำให้ถนนคนเดินเนี่ยคึกคัก ร้านไหนมีคนละครึ่งนี่คือคนเยอะมาก เหมือนแย่งกันแบบ เหมือนเขาแจกของเลยอะ เปล่า แจกคนละครึ่ง คึกคักเลย ก็เดี๋ยวนอนพักผ่อนแหละ แล้วพรุ่งนี้เดินทางต่อ อ้อ ลืมบอกไป ที่นี่อากาศดีมากค่ะ แต่ไม่ได้เย็นเท่ากับหมู่บ้านรักไทยนะ หมู่บ้านรักไทยนี่จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศา แต่นี่ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าองศา คือเย็นๆสบายๆ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบถึงขั้นต้องใส่เสื้อหนาวอะไรขนาดนั้น อากาศเย็นดีค่ะ และ